ตอนต่อไปนะคะ อาจารย์จะสาธิตวิธีการอ่านผลนะคะ โดยที่ตัวอย่างของเรานะคะ จะเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่าง พลาสมาที่มีการเจือจางไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเติมสารลงในหลอดให้ทำปฏิกิริยากันนะคะ แล้วก็อ่านผลนะคะ ทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะ อาจารย์จะสาธิตการใช้ dropper พลาสติกนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็น disposable plastic dropper นะคะ แต่ว่าคือต่างประเทศนะทิ้งนะคะ หรือประเทศที่เขาเศรษฐกิจฐานะดีๆหน่อยเขาก็ทิ้งเนาะ แต่ว่าในประเทศไทยเราก็อาจจะเจอว่าล้างใช้นะคะ ส่วนขั้นตอนวิธีการล้างหรือวิธีการเก็บนะคะ อาจารย์เขียนไว้ในเอกสารแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทบทวนเอานะคะ ทีนี้เนื่องจากตัวอย่างเนี่ยนะคะ มีการเจือจางนะคะ อาจารย์ก็จะประหยัด dropper ด้วยการอย่างที่พวกเราทราบนะคะ ก็คือดูดจาก หลอดที่มีความเข้มข้นน้อยที่สุดนะคะ ไปหลอดที่มีความเข้มข้นมากนะคะ เราทำแบบนี้ได้ในกรณีที่ตัวอย่างของเราเป็นตัวอย่างเดียวกันนะคะ แล้วเรานำมาทำการเจือจางนะคะ โดยใช้สารละลายตัวทำละลายเดียวกันนะคะ จะไม่ใช้ในกรณีที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการใช้ dropper พลาสติกนะคะ ก็จะง่ายมากนะคะ ก็คือบีบ dropper เนาะนะคะ นะคะ แล้วก็เหมือนกันนะคะ เติม สารลงใน หลอดทำปฏิกิริยาส่วนที่เป็นซีรั่มหรือพลาสมานะคะ ให้เติมสองหยดเสมอนะคะ วิธีการนะคะ ก็ให้ เหมือนกันนะคะ เวลาหยดให้ปลายนะคะ ตั้งฉากนะคะ แล้วก็มีระยะห่างจากปากหลอดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยน dropper ทีนี้อย่างอย่าง dropper เนี้ยถ้าไม่ใช้แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช้แล้วนะคะ ก็ ถ้าจะล้างนะคะ ก็ให้ดูดน้ำนะคะ ขึ้นมาใส่ไว้ใน dropper นะคะ แล้วก็กรณีนี้นะคะอาจารย์ดูดน้ำมาไว้เต็มแล้วนะคะ แล้วก็ไว้ในนี้เพื่อเราจะล้างนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนอันใหม่อันนึงนะคะ เพื่อจะได้สาธิตให้ดูนะคะ วิธีการทำยังไงให้เราไม่สับสนหลอดที่เติมแล้วนะคะอาจารย์จะขยับมาไว้ข้างหน้า จะขยับเข้ามาแถวหนึ่งนะคะ หลอดถัดไปอ่าถัดไปนะคะ ก็จะเติมหลอดที่เลเบลว่าหนึ่งต่อห้าร้อยสิบสองนะคะ สองหยดนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ถ้าเราสนใจศึกษาเราก็สามารถคืนได้ แต่ต้องอย่าลืมว่าก่อนที่จะใช้หลอดใหม่นะคะ อย่าลืมบีบสารละลายที่อยู่ในค้างอยู่ในหลอดออกให้หมดนะคะ เวลาหยดนะคะ อย่าลืมว่าให้เป็น free drop นะคะ โดยที่ให้ตรงส่วนปลายเนี่ยตั้งฉากนะคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้นำ dropper หรือหลอดกาแฟนะคะ ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ ไปสัมผัสกับ หลอดทั้ง หลอดทดหลอดหลอดที่เราทำการทดสอบนะคะ หลอดปฏิกิริยาของเรานะคะ ซึ่งอยู่ข้างหน้านะคะอาจารย์ก็จะไม่ให้มันแตะเนาะ นะคะทีนี้สำหรับกรณีที่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเก็บไว้ใช้ยังไม่ล้างนะคะ ให้ ใช้หลอดนะคะ ที่หลอดทดลองของเราเนี่ยค่ะ เขียน label ให้เรียบร้อยว่านี่เป็นสำหรับของตัวอย่างไหนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ห้ามวางพาดบน rack หรือว่าวางทิ้งไว้บนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นสำหรับอาจารย์ขอวางไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ อันนี้คือขั้น อันนี้คือขั้นตอนของการหยด เซลล์หรือหยดตัวอย่างโดยใช้พลาสติก dropper ค่ะ สำหรับ ตัวอย่างที่เรา เติมลงในหลอดเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นก็เติมเซลล์นะคะ เซลล์ที่ทำปฏิกิริยาเฉพาะกันแล้วก็ตรงตามที่เราเขียนกำกับไว้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนการเติมเซลล์เนี่ยก็อย่าลืมว่าจะต้องอใช้นะคะในขั้นเอาเซลล์ที่อยู่ในในหลอดหยดเนี่ยนะคะในขวดที่มี dropper เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีขั้นตอนของการก่อนใช้ระหว่างใช้แล้วก็หลังใช้ให้ถูกต้องเสมอนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เติมเซลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ อุ่น ห้า นาทีแล้วก็นำไปปั่นปั่นอ่านนะคะ ด้วยความเร็วอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ ก็จะกลับมาอ่านผล ทีนี้ ตรงของในส่วนของการทดสอบนะคะ ตัวอย่างที่เรากำลังทำการทดสอบเท่านั้นนะคะ ที่ให้อยู่ใน rack ที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทิ้งหรือจะเก็บไว้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เก็บไว้ใน rack อีกอันนึงนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ทิ้งแต่เราไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้เป็นอันที่เรากำลังทำการทดลองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ปั่นมาแล้วนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนของการที่เอาตัวอย่างไปปั่นเนี่ยนะคะ ก็พึงระลึกไว้เสมอว่าพยายามให้ใส่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ลงในช่องที่หนึ่งเสมอ เวลาเรามาอ่านผลเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องย้ายมาย้ายไปแล้วมาตามหาว่าหลอดไหนอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องยกขึ้นมาดูแล้วย้ายหลอดเนี่ย มันจะทำให้ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันถูกรบกวนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าทำได้นะคะ หลังจากปั่นอ่านผลเสร็จแล้วนะคะ เอาหัวปั่นลงมาตั้งเสร็จแล้วให้หยิบหลอดที่เราจะอ่านเนี่ยนะคะ มาแล้วเขย่าอ่านผลทันทีนะคะ ไม่ต้องพยายามไม่ให้ตัวเองต้องไปตามหานะคะ อ่ะอาจารย์ก็จะอ่านผลนะคะ หลอดที่หนึ่งนะคะ ก็หยิบขึ้นมาก็ ลักษณะของการอ่านผลก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ เอียงหลอดนะคะ เสร็จแล้วให้สะบัดข้อมือเบาๆนะคะ อันนี้ไม่มี hemolysis นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปขั้นตอนถัดไปนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ คือ เซลล์นะคะ เป็นก้อนเดียวนะคะ แล้วก็เขย่าหลุดง่ายมาก เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าจังแค่สะบัดข้อมือครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็หลุดออกมาเลยนะคะ แบบนี้ก็คือความแรงสี่บวกนะคะ ก็บันทึกผลนะคะว่าเป็นสี่บวก นะคะ หลอดที่สองนะคะเหมือนกันนะคะ ขยับมานะคะ ก็ สามารถตรวจสอบได้จากสิ่งที่เราเขียนกำกับไว้นะคะ ว่านี้คือหลอดที่ dilution หนึ่งต่อสองกับ A cell นะคะ แล้วก็ เหมือนกันนะคะ ให้เซลล์อยู่ในระดับสายตาแล้วก็เขย่าเบาๆนะคะ อันนี้ก็หลุดได้ง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วก็เซลล์ก็เป็นก้อนเดียวเหมือนกันนะคะ อาจารย์ก็จะเกรดความแรงว่าเป็นสี่บวกเช่นกันนะคะ หลอดที่สามนะคะ ซึ่งเป็นหลอดที่ค่าการเจือจางลำดับถัดไปนะคะ กันนะคะ อันนี้จะเริ่มเห็นว่าเขย่ายากขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นเซลล์ก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็มีก้อนขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่าแตกออกจากกันไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนเดียวแล้ว แล้วก็ส่วนส่วนน้ำนะคะยังคงใสนะคะ เรามองเห็นว่าใสนะคะ แบบนี้ก็คือความแรงสามบวกนะคะ ยังคงเขย่าหลุดได้ง่ายอยู่นะคะ หลอดถัดไปนะคะ ก็ นะคะอันนี้จะเริ่มอ่า นะคะ อันนี้นะคะจะเริ่มเห็นว่า มีเซลล์เป็นกลุ่มขนาดกลางหลายๆกลุ่มนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำเนี่ยนะคะ เมื่อมองในแสงไฟดีๆนะคะ เราจะยังรู้สึกเห็นได้ว่ายังค่อนข้างใสนะคะ แล้วก็เห็นเป็นก้อนการเกาะกลุ่มชัดเจนนะคะ แบบนี้อาจารย์จะเกรดว่าเป็นความแรงของสองบวกนะคะ ค่ะ หลอดถัดไปนะคะ นะคะ แบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเขย่าได้ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ เซลล์เนี่ยมีการเกาะกลุ่มกันนะคะ โดยที่ดูแล้วเหมือนกับ มองเห็นว่าเป็นเป็นเซลล์ที่เกาะกลุ่มกัน แต่ส่วนน้ำเนี่ยมองลำบากแล้วว่าใสไหมนะคะ ซึ่งถ้าตามหลักเกณฑ์ของมันก็คือบอกว่าส่วนน้ำมันขุ่นนะคะ วิธีการดูว่ามันขุ่นหรือใสเนี่ยอาจจะต้องเอียงหลอดนะคะ เพื่อให้สารละลายมันแผ่ทั่วๆหลอดนะคะ เราจะได้สังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นความแรงหนึ่งบวกนะคะ อันนี้นะคะก็จะเขย่านานขึ้น แต่ว่ายังคงมองเห็นว่าเซลล์มีการเกาะกลุ่มอยู่นะคะ ก็คือให้เราสังเกตว่าเรามองเห็นด้วยตาว่ามันมีการเกาะกลุ่มนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นหลอดนี้ยังคงเป็นหนึ่งบวกนะคะ ทิวถัดไปนะคะ ลักษณะอันนี้จะเขย่าได้ยากขึ้นนะคะ เขย่าได้ยากต้องใช้เวลาเขย่านานขึ้น แต่ว่าเวลาเขย่านานเนี่ยให้อดทนนะคะ อย่าคิดว่าเอ้ยไม่ตกสักทีให้เขย่าให้แรงขึ้น ให้เขย่าด้วยความแรงเบาๆที่สม่ำเสมอนะคะ จนเซลล์หลุดหมดนะคะ แบบนี้นะคะจะมองไม่เห็นแล้วว่ามีการเกาะกลุ่มนะคะ ก็คือเป็นแค่เซลล์เม็ดเลือดแดงกระจายตัวอยู่ในสารละลายนะคะ แบบนี้ก็คือถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็คือไม่เห็นการเกาะกลุ่มนะคะ เราก็จะรายงานว่าเป็นลบนะคะ ซึ่งการในห้องปฏิบัติการเราแนะนำให้บันทึกผลลบด้วยการเขียนเป็นเลขศูนย์นะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าต้องเขย่านานขึ้น ให้เขย่าจนกว่าเซลล์หลุดหมดนะคะ ซึ่งพอเซลล์หลุดหมดเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าเซลล์เนี่ยกระจายตัวไม่มีไม่มีการเกาะกลุ่มนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ หลอดนี้นะคะ หยิบขึ้นมาเห็นเลยว่าส่วนน้ำแดงไม่ได้ใสเหมือนนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลอดนี้นะคะ มันคือใสแบบนี้คือไม่มีการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะ แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบที่เราต้องเขย่าต่อเพื่อดูซิว่ามีปฏิกิริยา agglutination เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ แต่ถ้าหลอดนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าส่วนน้ำเนี่ยมันแดงจากเดิมที่สารละลายของเรานะคะ ที่เราทดสอบเนี่ยมันใส โดยที่เมื่อมองดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่ามีเซลล์นะคะ ยังเหลืออยู่เป็นจุดกระดุมที่ขอบนะคะ แบบนี้ก็จะเรียกว่า partial hemolysis ซึ่งหมายถึงมีการแตกทำลายบางส่วนนะคะ ถ้ามี hemolysis นะคะ ไม่จำเป็นต้องเขย่าอ่านผลแล้ว เพราะว่าการเกิด hemolysis ได้หมายความว่ามีปฏิกิริยาระหว่างแอนติเจนแอนติบอดีเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ หลอดนี้นะคะที่มีเซลล์เหลืออยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำแดงเนี่ยนะคะ ก็คือ partial hemolysis อาจารย์ก็จะบันทึกผลว่า พี เอช นะคะ ตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ capital ทั้งคู่นะคะ อ่ะ อีกหลอดหนึ่งของเรานะคะ หลอดนี้นะคะ ขยับขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีเซลล์เหลือนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ก็จะถือว่าเป็น partial hemolysis เหมือนกันนะคะ อีกแบบหนึ่งซึ่งในตัวอย่างวันนี้ไม่ไม่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะที่ complete hemolysis ก็คือจะไม่มีเซลล์ เซลล์ตรงนี้ค่ะ ที่เรามองเห็นเล็กๆเนี่ยจะจะมองไม่เห็นละ ถ้าไม่มีเซลล์เหลืออยู่เลยเนี่ย ก็คือเป็น complete hemolysis แบบนั้นก็จะบันทึกผลด้วยตัว H ใหญ่เฉยๆนะคะ